รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสจุดประทับใจทั่วเมืองไทย ของเหล่าบุคคลที่น่าสนใจจากทั่วทุกวงการนะคะ พบกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะ ทางช่องสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่งค่ะ นั่นก็คือวันมาฆบูชานั่นเอง ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ไปทำบุญกันบ้างหรือเปล่าแต่ว่าใกล้ๆกันนะคะก็มีอีกหนึ่งวันที่สำคัญเหมือนกัน นั่นก็คือวันที่ ห้า มีนาคมค่ะ เป็นวันนักข่าวหรือวันสื่อสารมวลชนแห่งชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งยุคนี้นะคะเป็นยุคที่เรียกได้ว่าการสื่อสารเนี่ยย่อโลกให้อยู่เพียงปลายนิ้วเท่านั้น เพราะฉะนั้นนักข่าวถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ และวันนี้ค่ะรายการ The Destination ของเรานะคะ ก็ได้รับเกียรติจากหนึ่งในนักข่าวที่ได้รับการยอมรับอีกด้วย นั่นก็คือคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์ว่าแต่วันนี้คุณประสงค์จะมาแนะนำสถานที่เที่ยวที่ไหนในเมืองไทยไปฟังกันเลยค่ะ
Guest Destination ของเราวันนี้เป็นนักข่าวอาวุโสผู้คร่ำหวอดในวงการสื่อสารมวลชนมาร่วม สามสิบ ปี คุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์ค่ะ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการบริหารสถาบันอิสรา
ปัจจุบันนะครับผมก็เป็นเรียกว่าตำแหน่งผู้อำนวยการบริหาร สถาบันอิสรา มูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับสำนักข่าวอิสราเนี่ยเป็นเว็บไซต์ เว็บไซต์เนี่ยเหมือนกับหน้าร้านร้านขายของอ่ะมี display มีการวางสินค้าอย่างนั้นอย่างนี้ แนวโน้มในปัจจุบันเนี่ย คนเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูเว็บไซต์ข่าวโดยตรง แต่จะดูข่าวผ่าน Facebook Twitter หรือแม้แต่ ไลน์ ดังนั้นแม้จะเป็นวันหยุดเนี่ย ถ้าว่าง หรือมีมีเวลาอยู่เราก็ต้องเอาข่าวเนี่ยขึ้น Facebook อ่าขึ้น Twitter หรือแม้แต่ส่งไปตาม ไลน์ อันนี้คือแม้จะเป็นวันหยุดนะครับนั่นก็คือเป็นคือกลายเป็นงานอดิเรกไปเลยสมัยก่อนที่ ยุคอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลมีเดียยังไม่ได้แพร่หลายหรือเป็นที่นิยมเท่านี้เนี่ย เราก็มองว่าสื่อมวลชนเนี่ยคือ gatekeeper หรือนายทวารข่าวสารเป็นตัวกลั่นกรองคัดกรองข่าวสารในการนำเสนอสู่ประชาชน ทีนี้พอมันมี ความนิยมในโซเชียลมีเดีย นะครับใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นเนี่ย คนที่ต้องการส่งสารเนี่ยแต่ก่อนต้องส่งสารผ่านสื่อมวลชนหรือสื่อกระแสหลักหรืออะไรจะเรียกอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่ต้องละ ถ้าคุณมีประเด็นที่ดีคุณก็สามารถ ผลิต ข่าวสารแล้วส่งออกได้ผ่านโซเชียลมีเดียของคุณเองไม่ว่าจะเป็น Twitter เป็น Facebook หรืออื่นๆหรือแม้แต่ YouTube แต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือ ข่าวหรือข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันไหลบ่ามาจำนวนมากมีความสับสนไร้ระเบียบจริงเท็จยังไงก็ ก็ไม่รู้นั้นหน้าที่ของ gatekeeper เนี่ยจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนจากการเป็นตัวกลั่นกรอง หรือเป็นคนที่คัดเลือกข่าวเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นคนที่จะต้องจัดระเบียบตรวจสอบแล้วทำให้ข่าวที่มันกระจัดกระจาย ไร้ทิศทางเนี่ยมีคุณภาพน่าเชื่อถือ ตรงนี้ผมคิดว่าอยู่ในช่วงปรับตัวคงต้องระยะหนึ่งที่นักข่าวจะต้องเรียนรู้ การทำงานในลักษณะที่ต้องจะไปด้วยมีความลึกด้วยแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารที่มันไหลบ่าอย่างสับสนเนี่ยให้มัน มีคุณภาพน่าเชื่อถือ อย่างช่วงตอนปีใหม่เนี่ยก็ได้ไป เที่ยว เลยที่เชียงคานบรรยากาศวินเทจแบบนั้นก็โอเคที่ริมแม่น้ำ อย่างก็ได้หรือเรียกว่าอยู่เฉยๆตื่นเช้ามาได้ อ่า ดื่มกาแฟใช่ไหมก็ไม่ต้องเร่งร้อนอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยเพราะว่ามันผ่อนคลายได้ดูสายตาดูพักผ่อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอเคก็อย่างสองสามอย่างที่บอกก็คือหนึ่งธรรมชาติวินเทจหรือไม่แม้แต่ โบราณสถานโบราณเอ้ยโบราณสถานเรื่องของประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยก็น่าจะได้ สิ่งที่เราทำคือ เราพยายามถ่ายรูปแล้วเก็บเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแล้วก็โพสต์ใน Facebook อย่างนี้บรรยากาศที่เชียงคาน ถนนริมแม่น้ำ บรรยากาศนี่ก็คือเก็บมันก็อยู่ใน Facebook
จากตัวเมืองจังหวัดเลย มุ่งหน้าสู่จุดประทับใจที่ปลายทางของคุณประสงค์กันที่อำเภอเชียงคาน แต่ก่อนจะไปเที่ยวกันก็ขอแวะเติมน้ำมันนิดนึงนะคะ
เฮ้ ถึงเชียงคานแล้วค่ะ เดินทางมาตั้งไกลนะคะ ก็ต้องขอแวะเติมน้ำมันกันสักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เต็มถังไปเลยค่ะ
ทั้งหมดแปดร้อยบาท
โอเค
พอดีทางปั๊มมีโปรโมชั่นเติมน้ำมันครบแปด แปดร้อยบาทแลกซื้อตุ๊กตาก็จีฟรีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
อืม
สนใจไหมครับ
สนใจครับเอาด้วยเลย อ่ะนี่ครับ
ขอบคุณครับ
น่ารักจังเลยอ่ะกัจจิอ๋อตอนนี้นะคะน้ำมันก็เติมแล้วรถพร้อมเราก็พร้อมไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะ
สิบห้า ปี Thailand Energy Awards ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้กว่า แปดแสน ตัน เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ หนึ่งร้อย ล้านต้น มาร่วมกันสร้างความสำเร็จของสุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์เอเนอร์จีอวอร์ด ดอท คอม
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สิบห้า ปี Thailand Energy Awards ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้กว่า แปดแสน ตัน เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ หนึ่งร้อย ล้านต้น มาร่วมกันสร้างความสำเร็จของสุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์เอเนอร์จีอวอร์ด ดอท คอม
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เมื่อเติมน้ำมันพร้อม ก็ออกเดินทางกันต่อ เริ่มกันที่โบราณสถานสำคัญแห่งหนึ่งของเมืองเชียงคาน นั่นก็คือวัดพระพุทธบาทภูควายเงินค่ะ
และสถานที่แรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันนะคะ นั่นก็คือที่นี่เลยค่ะ วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน แต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องต่อรถขึ้นไปค่ะ ทางที่ขึ้นไปค่อนข้างลาดชันนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปหารถตรงนู้นขึ้นไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ในอดีตนะคะ เชื่อว่าใครที่ขึ้นไปถึงยังรอยพระพุทธบาทภูควายเงินได้เนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาเท่านั้นค่ะ เพราะว่าทางที่ขึ้นไปต้องเป็นทางลัดเลาะตามป่าค่ะ แล้วก็สูงชันอีกด้วย แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีการสร้างถนนให้ขึ้นไปได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ชินเส้นทางก็อาจจะอันตรายอยู่บ้างค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเขามีบริการรถรับจ้างค่ะ พาขึ้นไปถึงด้านบนเลย เพียงแค่โทรไปเบอร์นี้ โทรก่อนนะ นี่ค่ะรถมารับแล้วค่ะขึ้นรถกันเลยดีกว่า นี่ ฟึบ มาแล้วตามมา ถึงแล้ว อึบลงก่อน เย้
พระพุทธบาทภูควายเงินถือเป็นโบราณสถานเก่าแก่ทางพระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ เป็นศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองเชียงคานมานาน
นั่งรถขึ้นมาสักแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วล่ะค่ะวัดพระพุทธบาทภูควายเงินค่ะมีหลักฐานระบุเอาไว้นะคะว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะรอยพระพุทธบาทกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ในอดีตวัดนี้เป็นวัดร้าง แต่มักจะมีพระธุดงค์เดินทางมาปักกลดบำเพ็ญเพียรอยู่เสมอ และในบริเวณวัดยังมีรอยพระพุทธบาทปรากฏอยู่ภายใต้ซุ้มอิฐใหญ่ ซึ่งในภาษาถิ่นจะเรียกสิ่งปลูกสร้างในลักษณะนี้ว่า อุบมุง ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นชื่อหมู่บ้านทางทิศตะวันออกของวัด นั่นก็คือบ้านอุมุงค่ะ
พระพุทธบาทภูควายเงินเป็นรอยพระพุทธบาทที่มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรกว้างประมาณหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะประดิษฐานอยู่บนหินลับมีดนะคะและก็ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดอีกด้วยล่ะค่ะ อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะของวัดพระพุทธบาทภูควายเงินแห่งนี้นั่นก็คือกระต่ายค่ะที่นี่นะคะมีกระต่ายอยู่เยอะมากมายเลยเดี๋ยวเราซื้ออาหารก่อนที่จะเข้าไปให้อาหารกระต่ายกันดีกว่าค่ะ
แม้กระต่ายที่นี่แต่ละตัวน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
หลังจากที่เราทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวรอให้แดดร่มลมตกสักนิดหนึ่งก่อนค่ะเดี๋ยวพาจะพาไปเดินถนนคนเดินที่นี่เพื่อที่จะไปหาของกินแล้วก็ของฝากกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ไหว้พระทำบุญและป้อนอาหารกระต่ายสุดน่ารักกันไปแล้ว ก็มาถึงเวลาเดินชิวๆที่ถนนชายโขง จุดประทับใจที่ปลายทางของคุณประสงค์กันค่ะ
และตอนนี้นะคะพลอยก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ถนนชายโขงค่ะ ซึ่งตลอดสองข้างทางเนี่ยเราก็จะเห็นภาพบ้านไม้เก่าๆค่ะ ซึ่งบางหลังนะคะก็ถูกดัดแปลงไปเป็นโฮมสเตย์บ้าง เป็นร้านอาหารบ้าง หรือว่าจะเป็นร้านค้าที่มีความเก๋ไก๋ให้เราได้ถ่ายรูปตามใจชอบเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ตลอดระยะทาง สอง กิโลเมตรตรงนี้ค่ะ มีของขายตลอดเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เสื้อผ้าของฝาก โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนนี้คนก็เริ่มคึกคักแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเดินช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ
เชียงคานนั้นเป็นเมืองเล็กๆ ริมแม่น้ำโขงสุดชายแดนไทย เป็นอำเภอหนึ่งซึ่งยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมและประเพณีแบบเรียบง่าย ซึ่งปัจจุบันหาดูได้ยากแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะออกมาเดินเที่ยวถนนคนเดินแบบนี้นะคะเพราะว่าเราควรที่จะพกถุงผ้าแบบนี้ออกมาด้วยค่ะ เพื่อเป็นการลดใช้ถุงพลาสติกที่ย่อยสลายยาก และก็เป็นการช่วยลดโลกร้อนได้อีกด้วย มีโปสการ์ดขายด้วยค่ะ ความสงบเรียบง่ายของวิถีชีวิตคนที่นี่นะคะ ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้ที่มาเยือนเชียงคานแห่งนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ใครที่มาเนี่ยก็ต้องประทับใจทุกรายเลย รวมไปถึงคุณประสงค์ด้วยนั่นเองค่ะ
คือเวลาไปเที่ยวเราก็ไม่อยากจะทำอะไรเร่งร้อนเพราะชีวิตที่เราใช้อยู่มันเร่งเร็วเวลาไปนั่งร้านกาแฟที่มันสไตล์ดีๆเข้าแล้วก็อยากจะนั่งนานสักชั่วโมงสองชั่วโมงเสร็จปุ๊บก็อยากจะมา เดิน ทีนี้มันพอมี Facebook เนี่ยสิ่งที่เราทำคือ เราพยายามถ่ายรูปแล้วเก็บเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแล้วก็โพสต์ใน Facebook นี่บรรยากาศที่เชียงคาน ถนนริมแม่น้ำ บรรยากาศนี่ก็คือเก็บมันก็อยู่ใน Facebook แต่ถ้าเกิดถ่าย Facebook มีข้อแนะนำว่าถ้าอยากจะเก็บรูปนั้นไว้ควรจะอัดไว้ต่างหากนะ มันอีกพอมันเกิดล่มสลายเกิดมันเปลี่ยนนโยบายทีนึงสิ่งที่เราเก็บมาเนี่ยกลายเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาไปหมดนะ
สบายดีเชียงคาน ส่วนใหญ่ของที่นี่ของของฝากของที่ระลึกนะคะ ก็จะมีคำว่าเชียงคานติดไว้แทบจะทุกชิ้นเลยก็ว่าได้
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สิบห้า ปี Thailand Energy Awards ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้กว่า แปดแสน ตัน เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ หนึ่งร้อย ล้านต้น มาร่วมกันสร้างความสำเร็จของสุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์เอเนอร์จีอวอร์ด ดอท คอม
ไปซื้อของกินกันดีกว่าค่ะ คืออ่ะอืม ขอบคุณค่ะอืม ของกินก็มีขายตลอดทาง ของฝากก็มีขายตลอดทาง แล้วก็ยังมีเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ โอ้โห เครื่องประดับเยอะแยะมากมาย เพลินมากเลยค่ะ นี่อร่อยด้วย ข้าวจี่สูตรโบราณเลย อุ้ย มันเลื่อนอะ เงียบ นั่งพักก่อน แล้วค่อยลุยต่อ ของกินขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างของที่นี่นะคะ นั่นก็คือปาท่องโก๋ยัดไส้ค่ะ ไปซื้อดีกว่าค่ะ อุ้ยเหมือนเหลือรสเดียวเองอะ เอาปาท่องโก๋ค่ะ เหลืออันเหลือรสนี้รสเดียวเหรอคะ
กับกล้วยหอมค่ะ
นั่นเอาสองอันเลยขายไงเอ่ย
ชิ้นละสามสิบบาท
เอาอย่างละชิ้นค่ะ นี่ ได้กินแล้ว นี่ ชิมไส้กล้วยหอมก่อนละกันนะ เอาออกมาให้ดูชัดๆค่ะ ง่าย หืม หอมหอม ต้องร้อนแน่ๆเลยอ่ะนี่อันนี้กล้วยเน้นๆ นี่ สุดยอดค่ะ ข้างหลังคืออะไรเดี๋ยวพี่
อ๋อเป็นผลผลงานที่ร้านครับผม
อ๋อ
คือผมขายผีตาโขนครับผม
ผีตาโขนแล้วผีตาโขนเขาเต้นท่าอย่างนี้กันเหรอคะ
ใช่ครับ อ่าผมก็เต้นไปเรื่อยแหละครับจริงๆข้างในไม่ใช่ผีตาโขนครับ
<laughs> น่ารักมากๆข้างในคืออะไรคะ
ข้างในคนนี่แหละครับผม
<laughs> อ่าอ่าอ่า ดูสะโพกนะคะนี่ บ๊ายบายบอกมือบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบอกมือบ๊ายบายหน่อย โหเก่งมาก <laughs> ตามหารักแท้ที่เชียงคานค่ะ ที่ถนนคนเดินเชียงคานแห่งนี้นะคะตลอดสองข้างทางค่ะเราจะเห็นว่าจะมีมุมให้ถ่ายภาพนะคะตามร้านค้าต่างๆมากมายเลยค่ะส่วนคำพูดที่เขาจะติดนะคะก็อย่างเช่น เลยไปเป็นลาวไปเลยก๋อหรือว่ารักเลยหรือจะเป็นเอ่อเลยคานมานานแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะเยอะแยะมากมายจริงๆคุณผู้ชมต้องลองมาถ่ายรูปบ้างนะคะ เอ๊ะแล้วเราจะไปไหนดีล่ะบ้านใต้บ้านเหนือท่าด่านไปเลยก๋อ เลยไปเป็นลาว ไปนู่นแล้วกันปะ และก็มาถึงช่วงเวลาที่คุณผู้ชมรอคอยแล้วค่ะเรามีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราด้วยค่ะคำถามของเรานะคะมีอยู่ว่าวัดพระพุทธบาทภูควายเงินสร้างขึ้นเมื่อปีพศใดค่ะพิมพ์ ดี หนึ่ง ถ้าตอบว่าพศสองพันสามร้อย หรือ ดี สอง ถ้าตอบว่าพศสองพันสี่ร้อย ค่ะค่ะคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยเอ้ยนี่มันโทรศัพท์นี่นา ใครที่ตอบถูกนะคะก็รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยค่ะส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยและชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะพลก็ได้พาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมต่างๆมากมายกันแบบเต็มอิ่มกันไปเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะพูดให้ถูกนะคะเรื่องอิ่มเนี่ยต้องบอกว่าของกินเราจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยยังไงวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์ที่ได้แนะนำสถานที่สุดประทับใจที่เชียงคานแห่งนี้ให้พลาและคุณผู้ชมได้มาสัมผัสกันค่ะที่นี่นะคะมากี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อจริงๆค่ะคุณผู้ชมส่วนตอนนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางแล้วล่ะค่ะพบกันได้ใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์ทางช่องสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในแฟนเพจรายการได้ด้วยนะคะส่วนตอนนี้ค่ะพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอ้อแล้วที่สำคัญค่ะอย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
นั้นการที่เราไปเที่ยวเขาเนี่ยเราไม่ควรไปทำลาย สิ่งที่มันมีอยู่ของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติก็ดีวัฒนธรรมก็ดี เราควรจะรักษาไว้ ควรจะต้องมีกฎกติกาเลยว่าถ้าคุณเอาขึ้นไปเท่าไหร่คุณต้องเอาลงมาเท่านั้น นี่เป็นภาระท้องถิ่น นะครับ อันที่สองท้องถิ่นอาจจะเก็บค่าใช้จ่ายให้เพียงพอ เก็บค่าใช้จ่ายเลยว่า เป็นค่าแค่เป็นค่าดูแลค่าขยะจะรวมอะไรก็ตามแต่ แต่ระบบการจัดเก็บขยะซึ่งเราพูดกันมานานมากแล้วคือเราไม่ได้แยก ใช่ไหมฮะเราไม่ได้แยกคนก็ไม่ได้ถูกฝึกมาเราทำไงให้การแยกขยะเนี่ยให้มันเกิดผลได้จริงผมก็เชื่อว่าจะลดภาระกับคนที่ต้องตามมาเก็บ เนี่ยสิ่งนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นประเด็นแล้วขยะกับมนุษย์เนี่ยเป็นคู่กันแก้ยากมาก